ขอนอบน้อมบูชาพระบรมธาตุเจ้าวัดบ้านจันทน์ ขอนอบน้อมบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูป มีครูบาเจ้าศรีวิชัย ผู้ที่มาพัฒนาสถานที่แห่งนี้ ขอสัพพะมงคล จงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย มีสติ สัมปชัญญะรู้สึกตัว ว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่ วันนี้เป็นวันที่เรามาทำบุญ สรงน้ำพระธาตุ วัดบ้านจันทน์ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะ จะรู้สึกตัวต้อนรับความดีทุกขณะลมหายใจ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา ทุกขณะลมหายใจ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะจะมีความรู้สึกตัวว่าวันนี้จะใช้ความอดทน ระงับยุติความรู้สึกที่ไม่พอใจ ความรู้สึกที่พอใจไม่ให้เกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ไม่สามารถคงสภาพเดิมได้ ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ร่างกายของเราเป็นสิ่งที่ไม่ทน เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก ร่างกายของเราเกิดความเสื่อมตลอดเวลา วันนั้นในอดีตเราก็เป็นทารกแรกเกิดเสมอเหมือนกันหมด เป็นเด็กเสมอเหมือนกันหมด เด็กเล็กเด็กโต เป็นหนุ่มเป็นสาว เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ บัดนี้การเปลี่ยนแปลงได้ปรากฏกับชีวิตของเราก็คือแก่ เจ็บ ป่วย ตาย บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะ ดวงจิตจะไม่สะเทือนไม่หวั่นไหว เมื่อความแก่ปรากฏ ความเจ็บปรากฏ ความตายปรากฏ ดวงจิตที่มีสติสัมปชัญญะจะมั่นคง เมื่อการเปลี่ยนแปลงปรากฏ เช่น เจ็บป่วยปรากฏ ก็จะไม่หวั่นไหว ไม่มีเหตุผลใดๆ ทั้งสิ้น บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะจะเข้าใจคำว่าธรรมชาติ การเกิดของเราก็เป็นธรรมชาติ เกิดมาแล้วเป็นทุกข์ก็เป็นธรรมชาติ เกิดมาแล้วเกิดความสุขก็เป็นธรรมชาติ เกิดมาแล้วเกิดการพลัดพรากก็เป็นธรรมชาติ แก่ก็เป็นธรรมชาติ เจ็บก็เป็นธรรมชาติ ตายก็เป็นธรรมชาติ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะจะอยู่เหนือธรรมชาติ ความแก่ไม่มีความหมาย ความเจ็บก็ไม่มีค่า ความตายก็ไม่เกิดประโยชน์ใดๆ ต่อดวงจิตที่มีสติสัมปชัญญะ รู้ว่ามันเป็นธรรมดาของของมัน รู้ว่ามันเป็นเช่นนี้เสมอเหมือนกันหมด บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะจึงอยู่เหนือธรรมชาติ อยู่เหนือธรรมชาติก็คือความอดทน ธรรมะของพระพุทธเจ้าอยู่ที่ร่างกายของเรา ร่างกายของเราเป็นบ่อเกิดแห่งธรรมะ ความอดทนก็เกิดขึ้นในร่างกายของเรา ธรรมะเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติ ธรรมชาติก็หมายถึงแม่ หมายถึงลูก ที่สำแดงอาการไม่พอใจพ่อแม่ สำแดงกิริยาอาการสารพัดอาการ ทั้งคำพูดกิริยาอาการกับแม่ นั่นคือธรรมชาติ แต่แม่มีธรรมะ แม่จะอยู่เหนือธรรมชาติ แม่มีธรรมะ แม่จะใช้ธรรมะควบคุมธรรมชาติ ก็คือใช้ความอดทน ไปหยุดยั้ง ยับยั้งความรู้สึกที่ไม่พอใจ ใช้ความอดทนไปหยุดยั้ง ยับยั้งสิ่งที่พอใจ มิให้มันเกิด สิ่งที่พอใจก็คือก้อนน้ำแข็ง สิ่งที่เราไม่พอใจก็คือก้อนน้ำแข็ง หมายถึงมันเปลี่ยนแปลง ก้อนน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำ น้ำที่ละลาย จากที่มันละลายกลายเป็นน้ำ น้ำก็ระเหยแห้ง ถ้วยที่รองน้ำที่สุดมันก็เสื่อม ชีวิตเราก็เป็นเช่นนั้น บุคคลที่มีธรรมะก็จะมีความอดทน ดั่งพ่อแม่มีความอดทน ดั่งพ่อแม่มีวิริยะภาคเพียรประกอบอาชีพ จึงประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ จึงทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุข สุขเพราะครอบครัวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค เครื่องอำนวยความสะดวก เกิดจากธรรมะ หัวหน้าครอบครัวใดมีความอดทน ครอบครัวนั้นมีความสุข ครอบครัวนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัติและปัจจัยสี่ ธรรมะทั้งสิ้นไม่ใช่เรื่องความรู้ ความรู้ใช้อะไรไม่ได้ แต่ธรรมะใช้ได้ทุกกาลเวลา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ทุกคนมีธรรมะอยู่ในใจคือความอดทน ทุกคนมีธรรมะอยู่ในร่างกาย วิริยะพากเพียร เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะ มีความอดทน มีวิริยะพากเพียร คำว่าสำเร็จก็เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ความสำเร็จก็ขึ้นกับชีวิตของเรา ดังที่ว่าหัวหน้าครอบครัวมีความอดทน ครอบครัวนั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภค ครอบครัวใช้จ่ายอย่างมีความสุข มีกินมีใช้ตลอดกาลเวลา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์นะ ธรรมะเป็นบ่อเกิดแห่งทรัพย์ การศึกษาเป็นเหตุให้ทำลายทรัพย์ ใช่ไหม ส่งลูกเรียนหนังสือหมดเนื้อหมดตัว ใช่ไหม การศึกษาทำลาย ใช่ไหม ทำลายทรัพย์สมบัติ ธรรมะเป็นผู้ที่ให้เกิดทรัพย์ ธรรมะรักษาทรัพย์ เราอดทน เรามีเงินแล้วเราอดทนในใช้จ่าย เห็นไหม เงินที่เราหามาได้ ปัจจัยหามาได้ก็อยู่กับเรายาวนาน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ธรรมะนี่สำคัญที่สุด ธรรมะก็หมายถึงศีล ธรรมะก็หมายถึงสมาธิ ธรรมะก็หมายถึงปัญญา บุคคลใดดำรงตนด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ย่อมเป็นที่ยอมรับของสาธารณชน ดังผู้อาวุโสประจำหมู่บ้าน ก็ต้องประกอบไปด้วยศีล สมาธิ ปัญญา จึงเป็นที่ยอมรับของคนที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชน หากผู้อาวุโสเมาเหล้าทั้งวันทั้งคืน ใครจะนับถือ ไม่มีใครนับถือ ใช่ไหม หากผู้อาวุโสเบียดเบียนชีวิตคน ทรัพย์สมบัติของคนที่มาหาใครก็ไม่นับถือ เพราะฉะนั้นผู้อาวุโสดำรงตนด้วยศีล สมาธิ ปัญญา จึงเป็นที่ยอมรับของผีและเทวดามนุษย์ทั้งหลาย ดังครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นผู้ดำรงตนด้วยศีล สมาธิ ปัญญา ผีก็ยกย่อง คนก็สรรเสริญ เทวดาก็เทิดทูน มนุษย์ทั้งหลายกราบไหว้บูชา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ธรรมะของพุทธเจ้าคือศีล ขอให้พวกเรานะ ตื่นมาทุกเช้า ขอให้มีสติ ตื่นมาทุกเช้า ล้างหน้าแปรงฟัน เสร็จเรียบร้อย ก็ขอให้เราเข้าไปกราบพระ หัวเตียงนอนก็ได้ หิ้งพระก็ได้ ธรรมะอยู่ที่กายกับใจเรา กราบลงสามครั้ง กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม แล้วก็ให้สัจจะว่าวันนี้ข้าพเจ้ามีสติ บำเพ็ญสัจจะ บำเพ็ญสัจจะ ข้าพเจ้าจะใช้ความอดทน ไปควบคุมตาข้าพเจ้า ตาที่เราเห็นรูปต่างๆ เราจะไม่โมโห จะไม่หงุดหงิด เราจะไม่ให้ตานั้นดีใจเสียใจ เราจะไม่ให้ตาตกอยู่ใต้อำนาจความสุขความทุกข์ นี่เรามีสติอย่างนี้ทุกวันทุกวัน วันนี้เราเอาหู วันนี้เราเอาตา วันพรุ่งนี้เราก็เอาหูอีก หูสัมผัสกับเสียง หรือเสียงกระทบกับหู วันนี้เราจะมีสติบำเพ็ญสัจจะ จะไม่โมโห จะไม่หงุดหงิด เสียงมากระทบกับหู หูสัมผัสกับเสียง เราจะไม่โมโห ไม่หงุดหงิด ไม่สำแดงอาการอย่างนี้ 7 วันเราก็เวียนไปนี่ วันจันทร์วันเกิดเราก็เริ่มวันเกิดเลย เกิดวันจันทร์ก็เอาวันจันทร์ เอาตา เอาหู จมูก ลิ้น กาย ใจ เราก็ตั้งสัจจะ วันนี้เราจะมีสัจจะบำเพ็ญ มีสติบำเพ็ญสัจจะ เราจะไม่สำแดงอาการกับรสชาติอาหาร กลิ่นของอาหาร กลิ่นของอาหารที่มันกระถูกจมูก จะพอใจก็ช่าง ไม่พอใจก็ช่าง เราจะไม่สำแดงอาการ กลิ่นจะหอม กลิ่นจะเหม็น เราไม่สำแดงอาการ เราจะอยู่เหนือกลิ่นหอมกลิ่นเหม็น กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นไม่มีค่า นี่เราบำเพ็ญอย่างนี้ นี่ความสงบมันก็เกิดขึ้นที่ตา ความสงบเกิดขึ้นที่หู ความสงบเกิดขึ้นที่จมูก เห็นไหม ลิ้นสัมผัสกับรสชาติอาหาร เราก็มีสติอีก วันนี้จะมีสติบำเพ็ญสัจจะ ลิ้นจะสัมผัสกับรสชาติอาหารน้ำดื่มสารพัดที่ลิ้นมันสัมผัส เราจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจรสชาติอาหารก็ดี รสชาติผลไม้ส้มหวานก็ดี เราจะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจ จะอร่อยไม่อร่อยไม่มีค่า ไม่มีความหมาย เราจะอยู่เหนือมัน นี่คือเราบำเพ็ญสัจจะ เราเพ็ญทำอย่างนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ธรรมะอยู่ที่ไหน ธรรมะอยู่ที่ตา สุขอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตา ทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนก็ที่ตา สุขทุกข์เกิดขึ้นที่หู สุขทุกข์ก็เกิดที่จมูก สุขทุกข์ก็เกิดขึ้นที่ลิ้น ที่กายที่ใจของเรา สุขไม่ได้เกิดจาก ไปวัดนั้นแล้วมีความสุข มันไม่ได้เกิดอย่างนั้น อันเป็นความรู้สึก มันไม่ใช่เรื่องความสุข เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายทำบุญ ก็ถือว่าพวกเราทำมามากแล้ว สิ่งที่เราขาดไปก็คือศีล เรายังรักษายังไม่เต็มร้อย ก็อยากให้พวกเราดำรงตนด้วยศีล พากันรักษาศีล เราทำบุญมีแต่เสียเงิน ใช่ไหม รักษาศีลมีแต่ได้ รักษาศีลมีแต่ได้ สามีรักษาศีลย่อมเป็นที่รักของภรรยา ใช่ไหม ภรรยารักษาศีลย่อมเป็นที่รักของสามี พ่อแม่รักษาศีลย่อมเป็นที่เคารพรักของลูก ใช่ไหม ธรรมที่ควรทำก็คือการรักษาศีล เนี่ย เราต้องรักษาศีล เมื่อพ่อแม่รักษาศีล ครอบครัวก็มั่นคง ครอบครัวก็อบอุ่น ครอบครัวก็มีความสุข ศีลเป็นเหตุให้เกิดคำว่าความสุข ขณะเดียวกันล่วงละเมิดศีล สามีภรรยาล่วงละเมิดศีลทำให้ครอบครัวเกิดความทุกข์ มีความทุกข์ การล่วงละเมิดศีลจึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์อีก ความล่วงละเมิดศีลเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ศีลทั้งห้าข้อก็อยู่ในร่างกายของพวกเราหมด ไม่ได้อยู่กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งนะ ศีลทั้งห้าข้ออยู่ในร่างกายของเราหมด ไม่ได้อยู่กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมาสมาทานศีลกับพระสงฆ์ วันนี้เราจะบำเพ็ญ วันนี้เรามีสัจจะ มีสัจจะคือดำรงตนด้วยศีลห้าข้อ 1 วัน 1 คืนนี่ เราก็แค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องว่าปาณาก็ไม่ต้องพูด อทินนาก็ไม่ต้องพูด แค่เราสัจจะแค่นี้แล้วก็กราบลง แล้วก็ดำรงตนด้วยศีลทั้งห้าข้อ นั่นแหละคือสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายไม่ทำบุญไม่เป็นบาป ไม่รักษาศีลเป็นบาป สามีเที่ยวกลางคืนเนาะ กลับมาตี 5 ก็จบแล้ว เป็นบาปอะ ทะเลาะกันขัดแย้งกัน นั่นแหละคือเป็นบาป ลูกเที่ยวทั้งคืนกลับมาตี 5 หรือไม่ยอมกลับบ้าน มันก็เป็นบาปแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ทำบุญไม่เป็นบาป หากไม่รักษาศีลเป็นบาป ศีลเป็นผู้กำกับชีวิตของเรานะ ศีลเป็นผู้กำกับชีวิตของเรา พ่อแม่อยู่กับเราแค่บางเวลา สามีภรรยาอยู่กับเราแค่บางเวลา แต่ศีลทั้งห้าข้ออยู่ในร่างกายเราตลอดเวลา ธรรมะอยู่กับเราตลอดเวลาก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ธรรมะคือความจริงของชีวิต เป็นความจริงเรื่องปัจจุบันล้วนๆ ไม่มีเรื่องอดีต ไม่มีเรื่องอนาคต ไม่มีเรื่องปัจจุบัน เป็นเรื่องปัจจุบันทั้งสิ้น ก็ขอให้พวกเราได้ดำรงตนด้วยศีล ก่อนจะนอนก็ขอให้นั่งสมาธิหัวเตียงนอนนั่นแหละ นั่งสมาธิหัวนอนนั่นแหละ ไม่ต้องบอกว่าแต่งตัวไม่สะอาด แต่งตัวไม่ดี อันนั้นเรื่องประเพณี ประเพณีไม่ใช่บุญ บุญไม่ใช่ประเพณี บุญคือความจริง เปลือยกายนั่งสมาธิก็สามารถบรรลุธรรมได้นะ พวกเราได้เข้าใจนะ เพราะมีคนส่วนมากบอกว่าแต่งตัวไม่สุภาพ เลยไม่กล้านั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์ บางคนก็บอกว่าไม่มีห้องพระ ไม่จำเป็น ร่างกายของเราคือห้องพระนะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะ นั่งสมาธิก่อนนอน อย่างน้อยก็คิดถึงปัญหา เช่น 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเราไปทำงานมานี่ ก่อนนอนแล้วก็นั่งพิจารณา ความสำเร็จที่เกิดขึ้นวันนี้มันเกิดมาจากไหนเนาะ เราก็พิจารณา และเราจะรักษามันได้อย่างไรเนาะ เราพิจารณา วันนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเนี่ย ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้เนาะ เนี่ยนั่งสมาธิพิจารณา เรานั่งสมาธิทำลายความคิด ความคิดเราทุกข์เพราะความคิด ความคิดเกิดจากตา ความคิดเกิดจากหู ความคิดเกิดจากจมูก ความคิดเกิดจากลิ้น เนี่ย เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เช่นเราเห็นรูปแบบของอาหาร เห็นไหม ตาเนี่ยมันเกิดความชอบเลย มโนปรุงแต่งแล้วว่าอาหารนี้จะรสชาติดี พอลิ้นไปสัมผัส แสดงอาการอ้วกมาทันที เห็นไหม นะ มันหลอกเราหมด เห็นไหม ว่ากิเลสมันหลอก เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย ความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นที่อายตนะ หากอายตนะไม่ได้รับการฝึกฝนอบรม อายตนะของเราก็เป็นผู้ไม่รู้ เหมือนสัตว์อยู่ในป่านะ เหมือนหมาจรจัด ถ้าเราฝึกจิตของเรา ฝึกอายตนะของเราก็เหมือนสุนัขแสนรู้นะ สุนัขแสนรู้ สุนัขดมยาบ้า เห็นไหม นั่นคือจิตของเราถ้ามีตัวตนก็เหมือนสัตว์แสนรู้เช่นนั้น เหมือนช้าง เหมือนม้า จิตเราคือช้าง ธรรมะคือควาญช้าง เห็นไหม ควาญช้างฝึกช้าง ภาษาธรรมะว่าสติฝึกฝนจิต สติควบคุมจิต สติกำกับจิต เห็นไหม ควาญช้างขึ้นคอช้าง ช้างไม่ปฏิเสธ แต่ช้างรู้ว่าจะต้องทำงาน กายกับจิตเราต้องสัมพันธ์กัน ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญในวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติสัมปชัญญะ ดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา ครอบครัวมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น เวลามีปัญหาก็มีพลังในการแก้ปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็แก้ได้โดยง่าย ยามใดที่เราจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ก็เกิดคำว่าสำเร็จได้ง่าย ศีลสมาธิปัญญาเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับชีวิตของเรา ก็ขอให้พวกเราดำรงตน ประพฤติตนด้วยศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเป็นบ่อเกิดคำว่าบุญ เป็นบ่อเกิดคำว่าความดี เป็นบ่อเกิดคำว่าความจริงนะ สามคำนี้เกิดจากศีลสมาธิปัญญา บุญก็คือศีล บุญก็คือสมาธิ บุญก็คือปัญญา ความดีก็คือศีล ความดีก็คือสมาธิ ความดีก็คือปัญญา ความจริงก็คือศีล ความจริงก็คือสมาธิ ความจริงก็คือปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเป็นต้นกำเนิดภาษาที่เราพูด คำพูดที่เราพูดประกอบไปด้วยความจริง เป็นที่ยอมรับของคนทุกๆ คน ขอเจริญพร